นิทานไทย
เจ้าหญิงงู กาลครั้งหนึ่งในยุคที่ป่ายังกระซิบกับสายลม และทะเลขับขานบทเพลงให้ดวงจันทร์ มีหญิงสาวนามเอเกล ที่ความกล้าหาญของเธอจะผูกพันโลกทั้งสองเข้าด้วยกัน
วันนี้น้ำใสแจ๋วเลย เราควรมาที่นี่บ่อยๆนะ จนกว่าพี่จะเห็นปลาแล้วก็กรีดนั่นแหละ <laughs> ข้าน่ะอยู่ที่นี่ได้ตลอดไปเลยล่ะ โอ้ไม่นะ เอเกล อย่าขยับนะ
แม่นางผู้เลอโฉม เจ้าจะแต่งงานกับข้าและมาเป็นเจ้าหญิง แห่งเมืองบาดาลได้หรือไม่
งูนั่นเพิ่งจะ พูด ใช่เขาพูดได้ <laughs> งูพูดได้ได้สิข้าจะแต่งงานกับเจ้า
เจ้าให้คำมั่นแล้วนะเอเกล ข้าจะกลับมารับเจ้า
ช่างเป็นฝันที่ประหลาดจริงๆเลย เอเกลนั่นไม่ใช่ความฝันเจ้าเพิ่งรับปากว่าจะแต่งงานกับงู โถน้องข้า พูดผีในป่าคงจะมาเล่นตลกนั่นแหละ หรือวันนี้แดดร้อนเกินไปจนเราน่ะหลอนกันไปเองนะ แต่เราเห็นกันทุกคนนะงูพูดได้เอาหน้าโถ กลับกันเถอะเดี๋ยวแม่จะเป็นห่วง เจ้าดูใจลอยมา3 วันแล้วนะลูกรัก ข้ามัวแต่คิดถึงเรื่องงูที่พูดได้
งูพูดได้ ไร้สาระน่าเจ้าคงเห็นภาพหลอนริมน้ำแหละน้องข้าเป็นไปไม่ได้ นั่นเสียงอะไร ทุกคนถอยไปถอยไป สายันสวัสดิ์ครอบครัวอันทรงเกียรติเรามาอย่างสันติในฐานะราชสำนักของเจ้าชายซินวินัสผู้พิทักษ์แห่งน่านน้ำ เรามาหาแม่นางเอเกลที่ได้ตอบรับคำขอแต่งงานของเจ้าชายเมื่อ3 วันก่อน น้องของเราไม่มีทางไปไหนกับ
กับสิ่งมีชีวิตที่ข้าได้ให้คำสัญญาไว้พี่ชาย เจ้าไปกับพวกเขาไม่ได้พวกเขาเป็นงูถ้าเจ้าโดนทำร้ายล่ะ ดูพวกเขาสิคะแม่ ไม่ได้ข่มขู่เราเลย พวกเขามาเพื่อขอไม่ได้มาช่วงชิง พวกเขางดงาม
เอเกลเจ้าไม่รู้ว่ามีอะไรลอยอยู่ใต้น้ำนั่นนะ
ไม่รู้หรอกค่ะข้าไม่รู้แต่บางอย่างในตัวข้าบอกว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวนะคะ ข้าจะระวังตัวข้าสัญญา และจะกลับมาเล่าทุกอย่างให้ฟังนะคะ
แม่นางจะได้รับการดูแลคุ้มครองอย่างดี เจ้าชายซิวินัสให้ความสำคัญกับความรักและครอบครัว เอเกลถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็
งั้นข้าจะเรียกหาพี่ให้ดังกว่าฟ้าร้องเลยพี่ชาย เชื่อข้าเถอะนะ
เหล่างูรวมตัวกันเป็นเส้นทางส่องประกายผ่านป่ามุ่งสู่สระน้ำและเอเกลผู้ที่มีใจกล้าหาญได้เดินตามไป ผิวน้ำจะกระเพื่อมเมื่อเจ้าเข้าใกล้และน้ำจะเปล่งประกายอย่าได้กลัวเชิญเลย แม่นางเอเกลเจ้าชายของเรารออยู่
กล้าเข้าไว้เอเกล พูดเองนี่นาว่าอยากเห็นเวทมนต์
เมื่อเธอก้าวไปข้างหน้าน้ำไม่ได้กลืนกินเธอแต่เปิดออกราวกับประตู
ว้าว มัน มีจริง ทั้งหมดเลย
เธอพบว่าถูกล้อมด้วยฝูงปลาเป็นประกายดอกบัวพลิ้วไหว และกำแพงปะการังคริสตัล มันคืออาณาจักรแห่งสีสันและความสงบ
ไม่เคยเห็นอะไรสวยงามแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
สวัสดีเอเกล
เจ้าคือ
ข้าคือซิวินัส ผู้พิทักษ์น่านน้ำเหล่านี้เสียงหัวเราะของเจ้าช่วยถอนคำสาปข้าเอเกลมีเพียงหัวใจที่ไร้ความกลัวจึงจะเห็นร่างแท้ของข้า
ข้าคิดว่าเจ้าเป็นเพียงความฝันตอนที่ได้ยินเจ้าพูดที่ข้างสระน้ำ เจ้ามีตัวตนจริง
จริงแท้แน่เหมือนสายลมและฝนเลยล่ะ เจ้าเคยบอกว่าจะแต่งงานกับข้ายังปรารถนาเช่นนั้นอยู่หรือไม่
ข้ามาโดยไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไร แต่ข้าได้พบความงาม ความใจดีและ เวทมนต์ที่ข้าไม่รู้ว่ามีจริง ตกลงค่ะซิวินัส ตกลง
อาณาจักรบาดาลฉลองถึง3 วัน ปลาเต้นรำเป็นวงกลมดอกบัวเบ่งบานเรืองแสงและปลาริบบิ้นสีเงินลอยล่องตามกระแสน้ำ
ด้วยวารีและปฐพีด้วยแสงจันทร์และกระแสน้ำขอผูกพวกเจ้าเป็นหนึ่งเดียว
เอเกลกลายเป็นราชินีแห่งท้องน้ำเสียงหัวเราะของเธอก้องกังวานผ่านคลื่นนำความสงบมาสู่ป่าเบื้องบน หลายปีผ่านไปด้วยความสุข เธอและซินวินัสมีบุตรธิดาด้วยกัน4 คน ท่านแม่เรื่องนี้พูดถึงป่าข้างบนที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับ
ต่างจากที่นี่มากจากลูกรัก ต้นไม้สูงระฟ้าแทนที่จะพลิ้วไหวไปตามกระแสน้ำ นกที่ร้องเพลงในอากาศ และผู้คนครอบครัวของแม่ที่ไม่ได้เจอมาแสนนาน
เราไปเยี่ยมพวกเขาได้ไหมนะครับ
ข้าอยากไปหาคุณยาย
นี่ข้าได้ยินเรื่องการขึ้นสู่เบื้องบนหรือเปล่านะ ท่านพ่อ ขอไปเยี่ยมครอบครัวของท่านแม่ได้ไหมครับ เราได้ฟังเรื่องเล่ามาเยอะมาก เจ้าคิดถึงพวกเขา
ทุกวันค่ะอยากรู้ว่าสบายดีไหมยังนึกถึงข้าไหมจะเข้าใจเหตุผลที่ข้าเลือกที่นี่ไหม
งั้นเราไปกัน ลูกๆของเราควรได้รู้จักโลกทั้งสองใบ
จริงเหรอ
ราชินีไม่ควรพลัดพรากจากครอบครัว และบางทีนะได้เวลาแล้วที่พวกเขาจะเห็นว่าเจ้าชายงูไม่ได้น่ากลัวเลย นั่นใช่ไหม นั่นบ้านใช่ไหม
ใช่จ้ะที่แม่เติบโตมานั่นมันใช่นางไหมเอเกล เอเกลจริงๆด้วย
เรานึกว่าเรากลัวว่า
ค่ะสบายดีค่ะพ่อสบายดีมากๆมีความสุขค่ะ
และนี่ใครกัน
นี่คือสามีข้าซิวินัสและนี่คือหลานๆของพวกเจ้ายังไงล่ะ
ครอบครัวอันทรงเกียรติของเอเกล ข้ารู้ว่าพวกท่านกลัวที่ข้าพานางไปอาณาจักรของข้า แต่ข้ารักนางทุกวัน นางคือราชินีของข้า และเด็กๆคือความภูมิใจของเรา
ชายที่ทำให้ลูกสาวของเรายิ้มได้แบบนี้บ้านนี้ต้อนรับเสมอจ้ะ
หลังจากนั้นเอเกลมาเยี่ยมครอบครัวบ่อยครั้ง นำของขวัญจากท้องน้ำและเรื่องราวโลกใหม่ไปฝาก ครอบครัวของเธอจะเคยหวาดกลัวค่อยๆรักซินวินัทเช่นกัน และรู้ว่าเวทมนต์ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว
ทั้งบนบกและในน้ำมนุษย์และงู ต่างอยู่ร่วมกันอย่างสันติใครจะไปคิดได้ล่ะ
แต่ไม่ใช่ทุกหัวใจที่พบความสงบการมาเยี่ยมดำเนินต่อไป เงาแห่งความระแวงเริ่มคลืบคลานสู่จิตใจของเหล่าพี่ชายของเอเกลความกลัวที่ไม่เคยเงียบหายเริ่มพึมพำขึ้นอีกครั้ง ไม่มีใครเห็นอันตรายหรือไงน้องของเราอยู่ใต้น้ำกับอสูรกายที่เปลี่ยนร่างได้ตามใจชอบนะ เขาดีกับเราตลอดนะโจนัสเจ้าก็เห็นว่าเขาดูแลเอเกลกับเด็กๆดีแค่ไหน นั่นแหละที่ข้ากังวล ถ้าเขาใช้มนต์สะกดให้นางดูมีความสุขล่ะจะทำไงนางดูมีความสุขนะ ฟังนะเราไม่รู้เรื่องเวทมนต์น้ำหรือคำสาปงูเลย เจ้าอยากจะสื่ออะไร ข้าว่าเราควรทดสอบเจ้าซิวินัสนี่ ดูท่าแท้ของมัน ถ้ารักเอเกลจริงต้องพิสูจน์ได้ และถ้ามันอันตราย
แล้วยังไงล่ะเจ้าจะประกาศสงครามกับอาณาจักรบาดาลงั้นเหรอ
คืนนั้นข้าปกป้องน้องไม่ได้แต่ตอนนี้ข้าจะปกป้องน้องเองแม่ไม่ว่าแลกด้วยอะไร
เราเอาขนมปังสาหร่ายสดกับน้ำผึ้งไข่มุกมาให้เด็กๆรบเรามาก
ท่านพ่อสอนเราเก็บเกี่ยวให้ถูกวิธีด้วยครับ พูดถึงพ่อของเจ้าท่านราชางูอยู่ไหนล่ะวันนี้
จัดการราชกิจของอาณาจักรน่ะทำไมเหรอ
เราอยากคุยกับเขาหน่อยแบบเปิดอกลูกผู้ชายน่ะ
เรื่องอะไรล่ะ
แค่อยากทำความรู้จักน้องเขยมากขึ้นน่ะเด็กๆน่าจะแสดงวิธีเรียกเขาให้ดูก็ได้นะโอ้ง่ายมากครับ ท่านแม่สอนเพลงเรียกให้แล้ว
เด็กๆอย่า ซิลวินัสโอ้ซิลวินัสหากท่านสบายดีขอให้น้ำเกิดฟองขาวดังน้ำนมหากท่านสิ้นลมขอให้เกิดฟองสกปรกขุ่นมัวดราบูเล่นั่นมันบทร้องเฉพาะครอบครัว
ยอดรักมีอะไรเหรอเจ้าเรียกข้า อะไรกันพวกเจ้าทำอะไร
โอ้ไม่โจนัสหยุดนะพี่ทำอะไรลงไป
น้องข้าเราจะได้เห็นกันว่าอสุรกายตัวนี้รักเจ้าจริงหรือแค่ภาพลวงตา ท่านพ่อท่านพ่อ
ท่านพ่อท่านพ่อ
เอกแล้ว เด็กๆดูแลพวกเขาให้ปลอดภัย
โจนัส นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย
เราจะกักตัวมันไว้บนบกห่างจากขุมพลังของมันถ้าเขารอดและยังอยากอยู่กับเอกแล้วเราถึงจะรู้ว่ารักของมันคือของจริง
เขาไม่รอดหรอกสัตว์แห่งวารีอยู่บนบกได้ไม่นานหรอกนะได้โปรดเถอะโจนัสได้โปรด อดทนไว้นะที่รักได้โปรดอดทนไว้
ราชินีของข้าอย่าร้องไห้ไป ข้ายอมอดทนต่อทุกสิ่ง เพื่อได้รู้จักความรักของเจ้าอย่าทำร้ายท่านพ่อ นั่นพ่อของเรานะ ปล่อยท่านพ่อเถิดท่านลุงได้โปรด
เป็นความผิดข้าเองข้าร้องเพลงนั้นข้าขอโทษท่านพ่อ
นี่ไม่ใช่การปกป้องแล้วลูกชายนี่คือความกลัวความกลัวสร้างสัตว์ร้ายในตัวเรานะ ข้าคิดว่า ข้าก็แค่ เราผิดไปแล้วพี่ชาย เอกแล้วถ้าข้าไม่กลับลงน้ำอีกไม่นาน ข้าคงดับสูญ
เขาไม่ใช่อสุรกาย ไม่ใช่พวกหลอกลวงแต่เป็นสามีเป็นพ่อและคนดีที่เรารักยิ่งกว่าชีวิตตัวเอง ถ้าในโลกนี้ไม่มีที่ให้ความรักข้าก็ขอเลือกที่จะจากไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งผืนป่าและสายน้ำโปรดฟังคำอ้อนวอนของข้า จงเปลี่ยนข้าและลูกๆให้เป็นต้นไม้ณริมน้ำที่ซิวินัสเคยปกป้องด้วยเถิด
ไม่นะเอกเลวหยุดนะเราจะปล่อยเขาเราจะ แต่ว่าสายไปแล้ว ตรงที่เอกเลวและลูกๆยืนอยู่บัดนี้กลายเป็นต้นไม้ที่งดงาม5ต้น ข้าทำอะไรลงไป น้องของเราลูกของนางเป็นเพราะความกลัวของเราเอง น้ำ เราต้องพามันไปที่น้ำ ได้โปรดเราผิดไปแล้วยกโทษให้เราด้วย เอกแล้วลูกข้า ไม่ ข้าผิดเองความกลัวทำให้เกิดเรื่องนี้หากมีทางไหนแก้ไขมันได้ เจ้าอยากทดสอบว่ารักของข้าเป็นของจริงหรือเปล่าเดี๋ยวจะได้เห็น ข้ายอมแลกทุกอย่างเพื่อได้ยินเสียงเจ้าอีกครั้ง ในวินาทีนั้นเวทมนต์แท้จริงได้เกิดขึ้น เวทมนต์แห่งความรัก เอกแล้วราชินี ยอดรักของข้า
เจ้ายังไม่ตาย เจ้าปลอดภัย
เรายังต้องเรียนรู้อีกมากยกโทษให้เราได้หรือไม่ การให้อภัยคือการเลือกใช้ความรักแทนความโกรธในทุกๆวัน ข้ายกโทษให้ความกลัวสร้างกำแพงแต่ความรักสร้างสะพานหลังจากวันนี้พวกเขาทั้งหมดก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไป